การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เป็นผู้ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวไทยในการสร้างประสบการณ์ทรงคุณค่าและมุ่งสู่ความยั่งยืน เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ทำหน้าที่ด้านการตลาดและประชาสัมพันธ์ กระตุ้นให้คนไทยเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศ และนำนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทย มีสำนักงานสาขา 45 แห่ง และอีก 30 แห่งในต่างประเทศทั่วโลก ขับเคลื่อนภารกิจโดยมุ่งเน้นการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพอย่างยั่งยืน สร้างคุณค่าและยกระดับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วยแคมเปญท่องเที่ยวตลาดในประเทศ โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ และแคมเปญตลาดต่างประเทศ Meaningful Relationship สำหรับแผนงานตลาดและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี ในปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ททท.ขอนำเสนอพอสังเขปให้เห็นเป็นรูปธรรมดังนี้ 1. ด้านการตลาด จัดและร่วมจัดกิจกรรมท่องเที่ยวสร้างสรรค์ ภายใต้โครงการ Happy กาญ Go Green โครงการเที่ยวเมืองกาญ Fun Work โครงการเที่ยวเมืองกาญ Amazing ยิ่งกว่าเดิม ขับเคลื่อน 5F BCG Model SDGs โดยให้ความสำคัญกับการทำ CSR in Process ได้แก่ ร่วมกับโรงเจเข่งซิ่วตัว เทศบาลตำบลท่าเรือพระแท่น จัดงานเทศกาลกินเจแสงสีสุขใจครั้งที่ 5 เมื่อวันที่ 14-24 ตุลาคม 2566 ร่วมกับ Paddle Mall Thailand จัดพายซับบอร์ดเก็บขยะกระทง เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2566 จัดโปรโมชั่นแพ็กเกจท่องเที่ยวดีลเดียวเที่ยว 3 สไตล์ จ่ายครั้งเดียวเที่ยวได้ 3 ที่ ร่วมกับสวนเมเปิล วอนแดซอง และเมืองมาริการอส124 ระหว่างเดือนธันวาคม 2566 ถึงมกราคม 2567 ร่วมกับสทน.ฟาร์มม้าชวนัทและพันธมิตร จัดกิจกรรมท่องเที่ยวเพื่อสังคม วิถีศรัทธาทอดผ้าป่าทางน้ำ และซุปตาพาทำบุญ เพื่อศูนย์สุขภาพพระสงฆ์ในสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 เมื่อวันที่ 20-21 มกราคม 2567 ร่วมกับ Ten Design Studio และพันธมิตร จัดงานศิลป์อาหารถิ่นกาญ กาญ Paper Mill The Moment of Arts and Local Flavors เป็นครั้งแรกที่เปิดภายในอาคารโรงงานกระดาษไทยกาญจนบุรี เพื่อบอกเล่าเรื่องราวอันทรงคุณค่า ผ่านการแสดงนิทรรศการภาพถ่ายจากกลุ่มช่างภาพมืออาชีพ Showcase ศิลปะอาหารถิ่น ในธีมงานมินิมอลแบบรักโลก เมื่อวันที่ 2-4 กุมภาพันธ์ 2567 ร่วมกับ 306 Studio Design จัดการแข่งขันกระดานยืนพาย SUP board ระดับนานาชาติ รายการ The Route 97 ครั้งที่ 3 ในแม่น้ำแควน้อย เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2567 ร่วมกับเทศบาลตำบลลาดหญ้าและพันธมิตร จัดงาน Amazing ลาดหญ้า ดินแดนมหัศจรรย์วัดขุนแผนครั้งที่ 3 เมื่อวันที่ 10-12 สิงหาคม 2567 ณ โบราณสถานวัดขุนแผน ร่วมกับ All of Luck จัดการแข่งขันวิ่งเทรลรายการ Thailand Earth Trail Hellfire Pass Cross Country เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2567 ณ กรมการสัตว์ทหารบกอำเภอไทรโยค ร่วมกับ SRR Solution เทศบาลตำบลสหกรณ์นิคม จัดวิ่งฮาฟมาราธอน The Cave Run 2024 วิ่งทะลุมิติ Unseen New Chapters ปีที่ 2 โดยวิ่งผ่านอุโมงค์3มิติ และน้ำตกผาแดง เมื่อวันที่ 15 กันยายน 2567 จัดโปรโมชั่น Workation เที่ยววันธรรมดา รองรับนักท่องเที่ยวกลุ่ม Work from Anywhere ร่วมกับชมรมกีฬากระดานยืนพายจังหวัดกาญจนบุรี จัดกิจกรรม SUP Dinner at กาญจนบุรี มอบสิทธิพิเศษคูปองค่าอาหารและเครื่องดื่ม ให้แก่นักท่องเที่ยวที่มาซื้อแพ็กเกจพาย SUP ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม 2567 ร่วมกับชมรมผู้ประกอบการ Wellness and Spa จังหวัดกาญจนบุรี จัดกิจกรรมกาญจนบุรี Weekday Special เที่ยวสุขใจได้สุขภาพ เสนอขายแพ็กเกจท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแบบ One Day Trip และแพ็กเกจ 2 วัน 1 คืน โดยททท.มอบส่วนลดพิเศษให้แก่ผู้ซื้อบริการทุกแพ็กเกจในช่วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม 2567 ร่วมกับแอปพลิเคชัน Trip Nice Day เสนอขายแพ็กเกจกาญจนบุรี Weekday Special มอบส่วนลดค่าห้องพักราคาพิเศษสำหรับการเข้าพักในโรงแรมรีสอร์ทที่ผ่านหลักเกณฑ์ TAT Star และ CF Hotel ช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม 2567 จัดงานมหกรรมเสน่ห์ไทย สายน้ำแห่งกาลเวลา The River of Time ระหว่างวันที่ 22 ถึง 30 กันยายน 2567 ณ โรงงานกระดาษไทยกาญจนบุรี และบริเวณสกายวอล์ก 2 แคว ตลอดระยะเวลา 9 วันของการจัดงาน มียอดรายได้จากการขายในงานรวมกว่า 7,700,000 บาท ร่วมกับเครือเซเลนาตาจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย Business to Business โดยนำเอเย่นทัวร์ที่ขายทัวร์มากาญจนบุรีจำนวน 56 บริษัทในฐานะผู้ซื้อ ร่วมเจรจาธุรกิจกับผู้ประกอบการท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี ในฐานะผู้ขายจำนวน 48 ราย ณ คำแสดริเวอร์แควรีสอร์ทเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2567 จัดนำคณะบริษัทนำเที่ยว 6 แห่งในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี พบปะกับ 18 เอเย่นต์ทัวร์ชั้นนำจากเวียดนาม ซึ่งททท.โฮจิมินห์พามาทดสอบสินค้าท่องเที่ยว เส้นทางกรุงเทพกาญจนบุรี เมื่อวันที่ 2-5 กรกฎาคม 2567 จัดนำเอเย่นต์ทัวร์และสื่อมวลชน 60 ราย ทดสอบสินค้าท่องเที่ยวหน้าฝน เส้นทางกรุงเทพถึงกาญจนบุรีและปิล็อก ในโครงการเมกะแฟม เมื่อวันที่ 8-10 กันยายน 2567 ร่วมกับบริษัทนำเที่ยว ขายแพ็กเกจท่องเที่ยวชุมชน หมู่บ้านอีต่อง และแหล่งท่องเที่ยว unseen อาทิ Unseen เกาะซ้อนเกาะ พระธาตุโบอ่อง Unseen New Chapters อุโมงค์สามมิติ เรื่องราวแห่งตำนานและความศรัทธาของเทพช้าง ณ วัดทับศิลา หนึ่งใน 60 สถานที่ท่องเที่ยวสายมูเตลูของไทย 2. ผลักดันผู้ประกอบการ ร่วมสร้างมาตรฐานเพื่อยกระดับการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ร่วมกับสสปน สทน สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกาญจนบุรี จัดสัมมนา ปรับกลยุทธ์พิชิตธุรกิจไมซ์ด้วยการจัดงานอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2566 ณ ไมด้ารีสอร์ท ขับเคลื่อนโครงการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย Thailand Tourism Awards เพื่อเป็นการประกาศรับรองคุณภาพสินค้า และบริการทางการท่องเที่ยวของไทย ที่เทียบได้ในระดับมาตรฐานสากล ซึ่งในการประกวดครั้งที่ 14 ประจำปี 2566 หน่วยงานในจังหวัดกาญจนบุรีได้รับรางวัลจำนวน 5 แห่ง ได้แก่ ศูนย์ประวัติศาสตร์ช่องเขาขาด ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม Thailand Tourism Gold Award อุทยานแห่งชาติเอราวัณและอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ได้รับรางวัลดีเด่น Thailand Tourism Silver Awards น้ำตกไทรโยคใหญ่ และศูนย์เรียนรู้ไร่ทองธนา อำเภอทองผาภูมิ ได้รับเกียรติบัตร Thailand Tourism Certificate จัดเวิร์กช็อป Low Carbon Tourism Camp เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2566 ณ โรงแรมเฟลิกซ์ริเวอร์แควร์ เพื่อให้ผู้ประกอบการได้เรียนรู้วิธีการดำเนินธุรกิจแบบไม่ทำลายธรรมชาติ บริการนักท่องเที่ยวอย่างเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพิ่มขีดความสามารถและมาตรฐานในการจัดการการท่องเที่ยวแบบคาร์บอนต่ำ สู่เป้าหมายการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ผลักดันผู้ประกอบการโรงแรมรีสอร์ทให้เข้าร่วมโครงการ CF Hotel แพลตฟอร์มการลดค่าใช้จ่ายจากการคำนวณ carbon footprint ผลักดันผู้ประกอบการท่องเที่ยวให้เข้าร่วมโครงการมาตรฐาน Star ดาวแห่งความยั่งยืน เพื่อยกระดับสู่มาตรฐานการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน เตรียมพร้อมรองรับตลาดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก 3. ด้านการประชาสัมพันธ์ เผยแพร่กิจกรรมท่องเที่ยว เทศกาล งานประเพณี สถานที่ท่องเที่ยว ผ่านช่องทางสื่อออนไลน์และออฟไลน์ของททท.รวมทั้งผ่านสื่อมวลชน ทั้งในพื้นที่และส่วนกลาง เช่น เส้นทางท่องเที่ยวตามรอยหนังดัง ขุนพันสาม The Creator ธี่หยด แนะนำกิจกรรมการท่องเที่ยวที่สอดคล้องกับฤดูกาล ประเพณีลอยเรือสะเดาะเคราะห์อำเภอสังขละบุรี เทศกาลหนังเมืองกาญจน์ที่สวนไทรโยครีสอร์ท การจัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว ประเพณีสงกรานต์มอญ สงกรานต์บ้านหนองขาว ประเพณียกธงสงกรานต์บ้านเบญจภาส ประชาสัมพันธ์ข้อมูลภาพถ่าย สกายวอล์กสองแคว ลงในนิตยสาร Japan Airlines นำคณะบล็อกเกอร์และสื่อมวลชน ทั้งในและต่างประเทศ ลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี อาทิ บล็อกเกอร์จากรัสเซีย เดินทางถ่ายทำสินค้าการท่องเที่ยวสำหรับกลุ่มครอบครัว นำคณะสื่อมวลชนจากกรุงศรีออโต้ 50 คน ลงชุมชนท่องเที่ยวบ้านหนองขาว เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2567 รับคณะและประสานงานการถ่ายทำของรายการโทรทัศน์ อาทิ รายการ Getaway จากซิดนีย์ ออสเตรเลีย รายการรอบจานรอบโลก และรายการเที่ยวละไม Thailand World เป็นต้น ททท.สำนักงานกาญจนบุรีมุ่งหวังว่า จากการดำเนินงานด้านตลาดอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีดังกล่าว จะช่วยกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวเข้ามายังจังหวัดกาญจนบุรีได้ตลอดทั้งปี ตามแคมเปญ 365 วัน มหัศจรรย์เมืองไทย เที่ยวได้ทุกวัน